ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tractor BOYz นะครับวันนี้ Tractor BOYz ก็มาขอนำเสนอสินค้าเป็นมือ 2 ที่เป็นมือ 1 เลยดีกว่านะครับสำหรับหลังคาคูโบต้าของรุ่น M Series นะครับ M Series ใส่ได้หมดเลยนะครับ ก็ราคาแบบขายถูกๆกันไปเลยทีเดียว พร้อมโครงเหล็กนะฮะเรามาดูกันดีกว่าว่าหลังคาเป็นไง นี่ถอดจากรถมือหนึ่งเลยนะครับผม ตัวนี้ถอดจากรถมือหนึ่งเลยนะครับมีหลังคา ไฟเบอร์ของแท้จากศูนย์นะครับของแท้จากศูนย์เลยนะ นี่หลังคาของแท้จากศูนย์เลยนะครับไล่กันดูฮะรอบๆคัน พร้อมโครงเหล็กนะครับมีกรอบแผ่นป้ายทะเบียนด้วยนะฮะ มีกรอบแผ่นป้ายทะเบียนนะครับมีโครงเหล็กนะครับนี่ฮะ Roof Kubota M Series Air Spacer Base นะครับ ก็ เป็นของรุ่น M Series นะฮะเห็นไหม เป็นของรุ่น M Series นะครับ ราคาศูนย์ไม่รู้ขายเท่าไหร่นะครับแต่ว่านี่มันได้ทั้งโครงเหล็กแล้วก็ได้ทั้งสปอตไลท์ด้วยนะ ผมถอดสปอตไลท์แค่สปอตไลท์อย่างเดียวก็ หลายร้อยนะครับเกือบหลายร้อยแล้วแหละ ร้านผมขายสปอตไลท์อยู่500-600กว่าบาทอะ ผมบอกแค่นี้แหละ สปอตเลอร์ละสปอตไลท์หลังนะฮะ นี่ หลังคาชุดนี้นะครับผมขอขายที่ 5,000 บาทนะครับไม่ส่งนะครับให้มาเอาเองนะครับ 5,000 บาทนะครับ M Series พร้อมไฟสปอตไลท์พร้อมโครงหลังคานะฮะก็ มาจับจองกันได้นะครับมาเอาไปเลยดิไม่ต้องมาจับจองหรอกใครอยากได้มาเอาเลยครับ วางมัดจำมาเลยครับไม่โกงแน่นอนนะครับสำหรับ Tractor BOYz นะครับใครอยากได้มาเอาเลยฮะ หลังคาพร้อมโครงเหล็กนะครับนี่ สวยงามของใหม่เลยครับไม่ใช่ ผมตีเป็นของใหม่แล้วกัน ของใหม่ที่ไม่เคยใช้นะครับ ของใหม่ที่ไม่เคยใช้นะฮะ ท่านใดที่กำลังประสบปัญหากับโครงหลังคามันแตกมันร้าวหรือเหล็กมันบิดเบี้ยวไปแล้วนะครับ 5,000 บาทแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง Tractor BOYz ด้วยครับเป็นกำลังใจให้กับช่อง Tractor BOYz มี เพจไทไทแทรกเตอร์นะครับเพจร้านนะครับไทไทแทรกเตอร์ครับจำหน่ายรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์นะครับแต่วันนี้มาขายหลังคาของคูโบต้านะฮะ <laughs> ก็มันได้มานี่ได้ จากพวกมานะครับก็เอามาขายต่อครับสำหรับโครงหลังคาของคูโบต้านะครับ นี่ มาเอาไปเลยครับ 065-694-1495 หรือ Line @TractorBoy ตามที่อยู่ด้านล่างนะครับ add ไลน์มาก็ได้ครับ ไม่รับจองปากเปล่านะครับรับจองด้วยเงินเท่านั้นนะ <laughs> ท่านใดอยากได้รถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ก็โทรหาผมได้นะครับ Tractor BOYz นะครับ 065-694-1495 Line @TractorBoy นะครับแล้วก็ช่องทาง Facebook ของ Tractor BOYz นะครับเรามีเพจร้านก็เพจไทไทแทรกเตอร์ครับนี่ก็ร้านผม ร้านตรงนี้เลย นะฮะ นี่บริษัทผมเองนะครับ ก็ เลิกงานแล้วก็เลยมาขายของนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจก็มาได้ครับมาได้นะฮะ Tractor BOYz นะครับป่า คลิปที่ขายของฮะสั้นๆอยากให้มันได้สัก4 นาทีก็เลย บ่นๆไปงั้นแหละ <laughs> อ่ะ จะดูโครงหลังคาต่อแล้วกัน เนี่ยฮะยังใหม่ๆนะครับไม่ได้เคยเกิดการใช้งานนะครับบับเบิ้ลยังมีอยู่เลยเนี่ย อ้าวมาดูข้างในนี่ ดูในหลังคา 5,000 บาทคุ้มๆครับ 5,000 บาทคุ้มๆฮะได้โครงเหล็กด้วยนะ เนี่ยโครงเหล็กได้ไฟสปอตไลท์ด้วย โคตรคุ้มบอกเลย ยังไม่มีรอยนะครับยังไม่มีรอย มีแต่เนี่ยฮะ <laughs> คราบฝนตกอ่ะน่าจะเป็นคราบฝนเนี่ย ต่อ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้าน่าจะมีสาระแต่ว่าคลิปนี้เป็นขายของนะครับแม่งไม่มีคลิปลงเลยจ้ะ เบื่อจังเลยนะ <laughs> โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับไปแล้วจ้า